สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประคบอุ่นรีดไขมันเปลือกตา สาม ขั้นตอนที่มีหลายท่านถามกันเข้ามานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราจะต้องประคบอุ่นก่อน อุณหภูมิที่จะทำให้ไขมันที่เปลือกตาเนี่ยละลายออกมาได้ก็คือประมาณ สี่สิบ องศาขึ้นไปอย่างน้อย สี่ นาที ถ้าสมมุติเราประคบด้วยอุณหภูมิประมาณ สี่สิบ เนี่ยก็ประมาณ ห้า นาทีกำลังพอเหมาะนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติอุณหภูมิประมาณ สามสิบ กลางๆ ก็อาจจะใช้เวลาสัก สิบ นาที แต่ถ้าอุณหภูมิประมาณ สามสิบ เนี่ยก็อาจจะแนะนำที่ สิบห้า นาที หรือว่าถ้าท่านไม่ทราบว่าอุณหภูมิที่ประคบประมาณเท่าไหร่ก็อาจจะใช้ช่วงเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ ถ้าหลังจากที่เราประคบเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนถัดไปไขมันที่เปลือกตาก็จะเริ่มละลายหลอมละลายมากขึ้นจากความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนถัดไปเราก็จะทำการรีดไขมันที่เปลือกตานะคะ โดยที่เราต้องรีดตามแนวของต่อมไขมันนะคะ ข้างบนเปลือกตาด้านบนเนี่ยไขมันอยู่ในแนวตั้งมาเปิดที่รู ของต่อมไขมันบริเวณใต้โคนขนตา เพราะฉะนั้นเราต้องรีดลงตามแนวของต่อมไขมันนะคะ ด้านล่างต้องรีดขึ้นนะคะ วิธีการวิธีการที่จะรีดให้ได้ผลดีนะคะ เราจะต้องใช้มือข้างนึงเนี่ยฟิกซ์เปลือกตาให้ตึงก่อนนะคะ และใช้นิ้วอีกข้างนึงเนี่ยรีดลงตามแนวของต่อมไขมันนะคะ ก็จะรีดลงแบบนี้ ข้างบนเนี่ยเราก็อาจจะลืมตานิดนึง มองลงปลายเท้านะคะ ลงน้ำหนักรีดลงตลอดแนวนะคะ จนทั่ว อาจจะรีดซ้ำอีกทีนะคะ เพื่อความมั่นใจลงน้ำหนักพอสมควรนะคะ ขณะเดียวกันด้านล่างนะคะ เราดึงเปลือกตาช่วยเหมือนกัน มองขึ้นบนเล็กน้อยนะคะ รีดขึ้น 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 รีดขึ้นนะคะ ทำซ้ำอีกข้างนึงเราก็จะใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยช่วยดึงเปลือกตาข้างบนรีดลงมองลงล่างนะคะ ลงน้ำหนักพอสมควร ปึ๊บ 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 ข้างล่างรีดขึ้นนะคะ ก็ดึงเปลือกตามองขึ้นบน รีดขึ้นบน ขึ้นบน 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 นะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่สองผ่านไปเรารีดและก็คาดหวังว่าไขมันส่วนที่ตันจะมากองอยู่ที่ขอบตานะคะ ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนที่สามก็คือเราจะสครับขอบตาเอาไขมันที่กองอยู่พวกไรขนตาสิ่งสกปรกออกนะคะ ก็อาจจะใช้แชมพูเด็กที่เข้าตาได้นะคะ ผสมแชมพูหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนก็ได้ หรือว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดโคนขนตาเปลือกตาโดยเฉพาะก็ได้เช่นเดียวกัน วิธีการที่พบว่าได้ผลค่อนข้างดีนะคะ ก็คือใช้คอตตอนบัดนะคะ ฝนไปให้เป็นแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็อาจจะชุบโฟมหรือแชมพูที่ผสมไว้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายเนี่ยส่วนที่เป็นพื้นที่หน้าตัด สครับไปบริเวณขอบตานะคะ ข้างบนก็คือมองลง เราก็จะสครับที่ขอบตานะคะ สครับ ให้ทั่วปึ๊บอ่าข้างล่างเหมือนกันนะคะ ก็จะมองขึ้นบนแล้วก็สครับ ขอบตาด้านล่างให้ทั่วนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้มองกระจกจะง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครทำจนเชี่ยวชาญแล้วอาจจะไม่ได้มองได้ ทีนี้อันนี้เหมือนกันนะคะ ข้างบนมองลง อ่า ข้างล่างมองขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ฟอกเปลือกตาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็จะแนะนำให้ทำแบบเนี้ยทุกวันเช้าเย็นนะคะ เพราะว่าท่านที่เป็นต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันเนี่ย ถ้าสมมติเป็นระดับหนึ่งระดับสองยังไม่รุนแรงมากนะคะ ทำแบบนี้ทุกวันเช้าเย็นอาการจะดีขึ้น หนึ่งถึงสาม เดือนจนถึงขั้นลดการหยอดน้ำตาเทียมหรือไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมได้เลยค่ะ